อันยองวันนี้นะคะชิมินะคะก็จะมาเล่น Roblox นะคะด่าน towwer นะคะเป็นแบบนี้เลยนะคะ สีสันสดใสมากเลยนะคะ คือแบบสีแบบโคตรสวยโคตรแบบสีสันสดใสเลยนะคะทุกคนคือแบบสีสันสดใสมาก คือแบบน้องสีสันสดใสไม่ไหวเลยนะคะทุกคน ถ้าภาพกระตุกนิดนึงนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะทุกคน เพราะว่าไม่รู้นะคะทำไมวันนี้ภาพกระตุกนะคะทุกคนหรือว่าเป็นเพราะการอัดเสียงนะคะ เพราะว่าเราใช้แอปตัดต่อใหม่นะคะ มัน ก็แบบค่อนข้างจะกระตุกนิดนึงนะคะทุกคนมันดูกระตุกกระตุกยังไม่รู้ว่าทุกคน เราก็จะเข้าไปเลยนะคะพอเข้าไปเข้าไปกระโดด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 เลยนะคะพอเรากระโดดแล้วนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ คือแบบกำลังตะลึงกับสีนะคะ เพราะว่าสีแบบน้องแบบไม่ไหวจริงๆนะคะ คือแบบสีน้องแบบสวยมากแบบกำลังตกตะลึงกับสีน้องนะคะทุกคนน้องแบบน่ารักไม่ไหวจริง ๆนะคะ คือแบบนางสวยมากเลยนะคะ ทุกคนนี่เนี่ยอ่ะอ้าวเข้าไปเลยพอเราเข้าไปแล้วนะคะ ก็ขึ้นข้างบนไปเลยนะคะ พอเราขึ้นข้างบนไปแล้วก็มีอีกด่านหนึ่งนะคะ เป็นด่านสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมอะไรไม่รู้นะคะ แบบสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะคะทุกคน ไปเลยค่ะ ก็อาจจะอยู่ชิดมิดกับเสียงเด็กอยู่นะคะ ทุกคนเพราะว่าเด็กเนี่ย จุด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 นะคะ คือแบบเราก็จะเข้าไปเลยนะคะ นี่ก็ถึงสีชมพูแล้วนะคะทุกคนตะลึงกับสีน้องไม่ไหวเลยนะคะ เอาไปทางไหนดีเอ้ามีเตียงนอนด้วยเอานอนนอนนอนแบบสบายมากเลยนะคะขาเหลี่ยมขาเหลี่ยมเลยค่ะทุกคน พอเราเข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะขึ้นบันไดไปเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะอ้าวยังไม่จบนี่ว่าจะจบดีไหมหรือยังไม่จบไม่จบดีกว่าค่ะทุกคน เดี๋ยวค่อยจบนะคะอย่าเพิ่งจบนะคะทุกคน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะทุกคนพอเราเข้าไปแล้วก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะทุกคน นี่อาแฮมอาแฮมอาแฮม สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ